คือที่เราครับ อันนี้คือที่ผม ทีเนี้ยนี่คือขาเขานะครับ คือขาเขาอะถึงหมอนข้าง ผมมานอนตรงหมอนข้าง ก็เลยเอาหมอนข้างหยิบขึ้นมาเพราะว่าตอนตื่นมา
ไม่แล้วขาหนูทำไมมันนูนจังอะ
เชื่อจะไปรู้หนูหรอ
เฮ้ยทำไมขาหนูนูนอะ ขาหนูเป็นยังไงนะ
อย่างเงี้ย
ขาหนูยาวไงคะ
แล้วหนูทับอะไรอยู่อะ
นอนเหมือนเล่นเทควันโดอ่ะ ไม่รู้
พี่จุ๋มหนูนอนอย่างเงี้ย
แล้วแบบถ้าเขาเอาขาขึ้นอ่ะ แล้วมัน
แต่อยู่บ้านหนูนอนเรียบร้อยใช่ปะ
เอาอะไรมาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ
นะเอาขาขึ้นข้างหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยผมนอนอย่างเงี้ย
ถ้าไม่อยากจะทำอย่างงี้
เออ
มีอยู่สองสามอย่าง
หรอ อันนี้ปกติเหรอครับ เขาบอกว่า
โอ๊ยพี่พีเจ็บ
อุ้ยโทษค่ะ
อุ้ยดูดิ
แต่บางทีก็นอนนอนนั่งนั่งนอนอ่ะ
นั่งนอนแปลว่า
ก็คือเอาหมอนมานอนสูงแล้วก็นั่งแบบอย่างนี้นอนไปอย่างนี้เลย
หลับไปเลย
หลับไปเลยแบบสูงๆนะคะ
เรานอนตรงที่หมอนข้างครับ อันนี้จริงๆ แล้วเนี่ยหมอนข้างมันอยู่กับพื้นตอนตื่นมาก็เลยเอามันขึ้นมาสงสารมัน
น่าสงสาร
ที่เขาว่านอน
ดีไม่กิ้งกระเด็นออกไปถึงห้องน้ำ